ที่ยี่สิบแปดตุลา
นี่ป่า
คม สองพันยี่สิบเอ็ด
นี่ครับ
หรือว่าที่แปดเดือนสิบสองพันยี่สิบเอ็ด
หืม
ปีสองห้า
บุ๋ม
หกสี่
เอ้ยเอาอีหมอก
ต่อความไง
อันนี้ดอ
กระเป๋าเจ้า
ดอกเจ้า มะพริก
เตียลูกงาโฮมปักงาเตะ อ๋อลูก
มันไม่โฟกัสเลยว่ากล้องตัวนี้
อารมณ์มากสุดก่อนลูก
โอเคโอ้โห
อามุกเอาหับด่วนมา
น้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริก
อย่างอร่อยดิ
อามุกหับด่วนมาลูก
มันน่ะ
มันโหดตีมึงหับด่วนมา
โอเคกินเลย
นี่หับกรรมการ
พ่อเจ้ากันไหนวะ ไอ้ตัวนะไอ้เจ้า
บ้านล่างด้วยมา
นี่
อ้าเขาไม่มีช้อนอ่ะ
ไม่มีไง
มาน้ำบอกไปก่อนเจ้า
ตีนอาปีไม่ยัง
เรามาทุน
เฮ้ย
ไปดูมัน
ช้อน
หับมาใส่ลูกหับมาใส่หับมาใส่อีลูก
ใช่เธอมากมอบชอบเธอมากไม้
ต้มพริกนี่ฮะลูก
อืม
หับลูกโย ลูกโยโน้มันฮะ
เลื่อนโฮม
หน้าตาเยอะ
อ๋อ อยู่เท่ายำซา
อืม อ้าว
เฮ้ยเจ้าละลูก
อืม เราจองงานงาน
เต้นปักเลย
เรา ให้ดูป่ะฮะ
อ้าวไอ้แสงไปไหนอ่ะ มาแสง
สนุกเจ้าเงาแบบนี้
อะไรวะมันดูยาบ้ามาไงวะไม่ไม่ไม่กินข้าว
นี่
กี่ตี
อ่ะ
จะหนักกูก้อย หาลูกตี
อืม
นี่บ่มไอ้อุ่นป่ะโยบัวใส่ถุงเรานี่บ่มยี่ หนักบ่มบ่หก
ถ้าหาหนักมาหก
มาแค่มึงมาอยู่นะเล่าจ้าลูก
อืมอร่อย
ใช่ไหม
มาเข้า
โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ